วันนี้พามาที่คาเฟ่พัทยาที่ดังไกลระดับโลก สวยมาก คาเฟ่รังนก ที่จำลองให้เหมือนกับเป็นรังนก ให้แขกเนี่ยได้มานั่งชมวิวทะเลแบบ 360 องศา จะเป็นยังไงไปดูกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้พากันมาที่ Three Mermaid Cafe นะคะ หรือว่าคาเฟ่นางเงือกนะคะที่พัทยาเป็นคาเฟ่แห่งใหม่ที่เพิ่งเปิดบริการไม่นานมานี้นะคะคุณผู้ชม นี่เดินเข้ามานะคะ เราก็จะพบกับมาสคอตของที่นี่ก็คือรูปปั้นนางเงือก สีสันสดใสขนาดใหญ่นะคะ คอยต้อนรับลูกค้านะคะ เราสามารถไปยืนบนมือของนางเงือกได้เนอะเพื่อถ่ายรูปสวยๆนะคะ นี่เดี๋ยวเราเดินไปชมกันทุกมุมเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ พอเดินผ่านนางเงือกมาแล้วนะคะ เราก็จะได้เห็นในส่วนต่างๆของคาเฟ่นะคะ คือมันจะมีทั้งส่วนที่ เป็นรังนกที่เราเนี่ยจะต้องเดินขึ้นบันไดเหล็กเนี่ยขึ้นไปนะคะ จะมีรังนกเนี่ยอยู่โดยรอบของร้านเลยนะคะ ตรงในส่วนของด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นแบบว่า จุดที่เป็นโซฟาให้นั่งชิลๆนะคะ ชมวิวทะเล คือที่นี่เนี่ย จะเป็นจุดเด่นก็คือช่วงที่พระอาทิตย์กำลังจะตกนะคะ จะสวยงามมากๆเลยนะคะ ชมวิวพระอาทิตย์ตกยามเย็นนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำที่เราสามารถที่จะมาลงเล่นได้แบบว่าให้เด็กๆมาลงว่ายน้ำเล่นนะคะ นี่ด้านซ้ายก็จะเป็นบาร์น้ำนะคะ คือพอเข้ามาเนี่ยก็จะมี พนักงานเนี่ยมาบริการ บรรยากาศภายในร้านก็ถูกตกแต่งเหมือนเราแบบว่าหลุดมาอยู่อีกโลกเลยนะคะ เห็นไหมคะด้านบนก็จะเป็นรังนกหลายๆรังนะคะ เดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูข้างบนว่าจะสวยงามแค่ไหนเนาะ ที่นี่เนี่ยจะมีทั้ง บริการทั้งอาหารเครื่องดื่มอาหารคาวอะไรก็มีหมดนะคะ จะเป็นแบบว่าเค้กก็มีนะคะ นี่ค่ะเราเดินมา ขึ้นมาสู่ด้านบนแล้วนะคะ ก็จะเห็นแบบว่า ชายทะเลนะคะอยู่ด้านหน้านะคะ คือคาเฟ่นี้จะไม่มีทางลงทะเลนะคะ แต่ว่าเราจะได้เห็นวิวทะเลแบบว่าสุดลูกหูลูกตานะคะ นี่เราเดินขึ้นมาแล้วนะคะ ด้านบนนะคะก็จะมีส่วนที่เราสามารถที่จะเดินไปสู่รังนกนะคะ ในจุดต่างๆ ในการที่จะมาเนี่ยเราจะต้องมีการสำรองที่นั่งก่อนนะคะกับทางร้าน เพราะว่าถ้าหากเป็นวันที่อย่างเช่นวันหยุดอะไรเงี้ยก็ จะเต็มนะคะ นี่ ขึ้นมาแล้วค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ มุมจากรังนกนะคะ ด้านบนสวยมากๆ ตรงรังนกเนี่ยสามารถนั่งได้ประมาณ 10 คนนะคะ หรือว่าถ้าจะแบบสัก 6-7 คนกำลังหลวมๆก็ได้นะคะ แบบว่าถ้าใครอยากจะมาปาร์ตี้วันเกิด ปาร์ตี้กับเพื่อนๆนะคะ สนุกแน่นอนเลย นี่ค่ะ เห็นวิวแบบ 360 องศานะคะ นี่ คือแบบว่าในวันที่เราไปโชคดีที่แดดไม่ร้อนนะคะ ถ้าเป็นวันที่แดดร้อนเนี่ยก็อาจจะต้อง ลงมาอยู่ด้านล่างนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตัวจะไหม้หมดนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นรังนกจุดต่างๆนะคะ ของรอบร้านเลยเนาะ สวยงามมากๆค่ะ จะมีบางลูกค้าหลายๆท่านก็ยังขึ้นไปอยู่บนรังนกนะคะ จุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะ เป็นจุดที่เราสามารถที่จะลงไปอยู่ในตะข่ายนะคะ ชมวิวตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แบบว่าพระอาทิตย์ตกนะคะ สวยงามมากๆ ลงไปนอนถ่ายรูปสวยๆได้เลยนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆนะคะ มีโอกาสได้มาที่พัทยานะคะ ก็อย่าลืมแวะมานะคะที่ Three Mermaid แห่งนี้นะคะ รับรองว่าถ่ายรูปสวยทุกมุมแน่นอนนะคะ คาเฟ่ Three Mermaid นะคะ ตั้งอยู่ใกล้กับเขาพระ หรือว่าจุดชมวิวพัทยานะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเปิด Google Map ได้เลยนะคะ ก็ด้านหน้าจะมีลานจอดรถสะดวกสบายมากๆค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ